ทำตัวโกรธ ต้องบอกว่าล่าสุดน้องเวฟคู่รักต่างวัย นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดหลังพี่พรแฉแฟนเก่ารุ่นลูกเหลือเงินไว้ให้แค่หนึ่งร้อยเดียวรถไม่ส่งชีวิตพังติดแบล็คลิสต์ เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยเมื่อน้องเวฟเปิดตัวแฟนสาวรุ่นใหญ่คนใหม่หลังเลิกพี่พรคู่รักต่างวัย ท่ามกลางความยินดีของชาวโซเชียลอย่างมากมายและในเวลาต่อมาน้องเวฟนั้นก็ได้อวดทริปแรกกับแฟนสาวรุ่นใหญ่สาดความหวานไม่หยุดจนน้ำทะเลหวานเจี๊ยบโดยงานนี้เขานั้นก็ได้โพสต์ภาพขณะไปสวีทกับแฟนสาวที่ทะเลพร้อมระบุข้อความว่ารอยยิ้มของเธอทำให้ฉันยิ้มได้ และทำเอาเดือดสนั่นโซเชียลเมื่อจู่ๆโซเชียลต่างได้แชร์คลิปพี่พรร้องไห้โฮหลังเลิกแฟนเด็กรุ่นลูกโดยตอนนี้ไม่มีเงินมีเงินติดตัวเพียงแค่หนึ่งร้อยเดียวตอนนี้ไม่มีงานเพราะมีแต่งานที่รับคู่กันไว้แต่ยังทำไม่เสร็จลูกก็ต้องเรียนตอนนี้พี่พรอยู่ห้องเช่าเรื่องรถน้องเวฟไม่ส่งมาเป็นระยะสามเดือนไม่ได้จะซื้อเป็นของตะวะเองเพราะขับไม่เป็นเวฟอยากได้เวฟไม่ส่งปัจจุบันพี่พรติดแบล็คลิสต์โดนธนาคารหรือไฟแนนซ์ฟ้องต้องหาเงินไปจ่ายค่าส่วนต่างอีกท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความเห็นใจและให้กำลังใจอย่างมากมาย และล่าสุดน้องเวฟคู่รักต่างวัย นั้นก็ได้เคลื่อนไหวเดือดหลังพี่พรแชร์แฟนเก่ารุ่นลูกเหลือเงินไว้ให้แค่หนึ่งร้อยเดียวรถยนต์ไม่ส่งชีวิตพังติดแบล็คลิสต์โดยเขานั้นได้โพสต์สั้นๆว่าไม่ต้องออกมาหาแสงหรอกครับตอนที่อยู่ด้วยกันพี่รู้ดีว่าเป็นยังไง